เรียนอาจารย์ประจำวิชานะคะ ดิฉันนางสาวชานิกา สุโพชัย รหัสสามตัวท้าย หนึ่งสามหนึ่ง หมู่หนึ่ง วันนี้จะมาสรุปประเด็นหัวข้อเรื่องมาตรฐานวิชาชีพของบุคลากรทางการศึกษานะคะ ซึ่งมาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษานะคะ หมายความว่าข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณภาพที่พึงประสงค์ในการประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องประพฤติปฏิบัติตาม ประกอบด้วยมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ มาตรฐานการปฏิบัติงาน และมาตรฐานการปฏิบัติตนค่ะ ซึ่งมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพนะคะ หมายความว่าข้อกำหนดเกี่ยวกับความรู้และประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้ หรือการจัดการศึกษา ซึ่งผู้ต้องการประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะคะ ต้องมีเพียงพอที่จะสามารถนำไปใช้ในการประกอบวิชาชีพได้ค่ะ สำหรับมาตรฐานการปฏิบัติงานนะคะ หมายความว่าข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะหรือการแสดงพฤติกรรม การปฏิบัติงานและการพัฒนางาน ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องปฏิบัติตามเพื่อให้เกิดผลตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายการเรียนรู้ หรือการจัดการศึกษา รวมทั้งต้องฝึกฝนให้มีทักษะหรือความชำนาญสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับมาตรฐานการปฏิบัติตนนะคะ หมายความว่าจรรยาบรรณของวิชาชีพที่กำหนดขึ้น เป็นแบบแผนในการประพฤติตน ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องปฏิบัติตาม เพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณชื่อเสียง และฐานะของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ให้เป็นที่เชื่อถือ ศรัทธา แก่ผู้รับบริการ และสังคม อันจะนำมาซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพค่ะ ซึ่งหมวดที่หนึ่งนะคะ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ ข้อหก ผู้ประกอบวิชาชีพครูต้องมีคุณวุฒิไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีทางการศึกษา หรือเทียบเท่า หรือมีคุณวุฒิอื่นที่คุรุสภารองรับ โดยมีมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ ดังต่อไปนี้ค่ะ ก มาตรฐานความรู้ประกอบด้วย ความรู้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความเป็นครู สอง ปรัชญาการศึกษา สาม ภาษาและวัฒนธรรม สี่ จิตวิทยาสำหรับครู ห้า หลักสูตร หก การจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน เจ็ด การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ แปด นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา เก้า การวัดการประเมินผลการเรียน สิบ การประกันคุณภาพการศึกษา สิบเอ็ด คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ ข มาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพ ผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา ตามหลักสูตรปริญญาทางการศึกษา เป็นเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี และผ่านเกณฑ์การประเมินปฏิบัติการสอนตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่คณะกรรมการทางคุรุสภากำหนดดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียน สอง การปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา ในสาขาวิชาเฉพาะ สำหรับหมวดที่สองนะคะ มาตรฐานการปฏิบัติงาน ข้อ สิบเอ็ด ผู้ประกอบวิชาชีพครู ต้องมีมาตรฐานการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการ เพื่อพัฒนาวิชาชีพครูให้ก้าวหน้าอยู่เสมอ สอง ตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงผลที่เกิดขึ้นแก่ผู้เรียน สาม มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตเต็มตามศักยภาพ สี่ พัฒนาแผนการสอนให้สามารถปฏิบัติงานได้จริงในชั้นเรียน ห้า พัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ หก จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนรู้จักคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ โดยเน้นผลถาวรที่เกิดแก่ผู้เรียน เจ็ด รายงานผลการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้อย่างมีระบบ แปด ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน เก้า ร่วมมือกับผู้อื่นในสถานศึกษาอย่างสร้างสรรค์ สิบ ร่วมมือกับผู้อื่นในชุมชนอย่างสร้างสรรค์ สิบเอ็ด แสวงหาและให้ข้อมูลข่าวสารในการพัฒนา สิบสอง การสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ หมวดที่สาม มาตรฐานการปฏิบัติตน ข้อ สิบสี่ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ต้องมีมาตรฐานการปฏิบัติตนตามข้อบังคับของคุรุสภา ว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพ หมวดที่สี่ บทเฉพาะกาล ข้อ สิบห้า ข้อบังคับนี้ไม่มีผลกระทบสิทธิและหน้าที่ของบรรดาผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ใช้มาตรฐานวิชาชีพตามข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อ สิบหก ให้สถาบันที่ยังปรับปรุงหลักสูตรไม่แล้วเสร็จตามข้อบังคับนี้ยังคงใช้หลักสูตรตามข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานของวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไปพลางก่อนทั้งนี้ ต้องไม่เกิน สาม ปี หลังจากวันที่ข้อบังคับนี้ใช้บังคับ ข้อ สิบเจ็ด ผู้ที่สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรที่ใช้มาตรฐานวิชาชีพตามข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ต้องการขึ้นทะเบียนขอใบอนุญาตให้มาขอขึ้นทะเบียนใบอนุญาตให้แล้วเสร็จภายใน ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่สำเร็จการศึกษา ผู้ที่มีคุณวุฒิไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีทางการศึกษา หรือเทียบเท่า คุณวุฒิอื่นที่คุรุสภา ให้การรับรองตามข้อบังคับของคุรุสภา ว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สามารถใช้เป็นคุณวุฒิในการขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ได้ภายใน ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่ข้อบังคับนี้ใช้บังคับ สำหรับวันนี้ชานิกาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ